สวัสดีครับทุกคนและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับ ในช่วง Urban Witch หรือว่าแม่มดเมืองนั่นเองทุกคน และแน่นอนว่าเราจะมาเล่าเรื่องผีๆอีกเช่นเคยนะครับผม รวมถึงวันนี้ผมมีเรื่องเล่าพิเศษมาฝากทุกคนกันเลยครับ จากต่างแดน ก็คือจากที่ดูไบนั่นเองนะครับผมเป็นเรื่องเล่าจากน้องสาวของผมเองนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าน้องสาวของผมนั้นได้ติดตามแฟนของเขาไปทำงานที่ดูไบนะครับผม เนื่องจากว่าแฟนของเขาได้ถูกส่งตัวไปทำงานที่ดูไบถึงสองเดือนด้วยกัน น้องสาวของผมที่เป็นแฟนของเขา ก็เลยจะต้องติดตามไปด้วยนะครับผม เกิดขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง คืน หลังจากที่ไปถึงที่โรงแรมที่พักแล้วนะครับผม ต้องบอกว่าโรงแรมนี้นะครับผม จากที่น้องเขาเล่านะ ก็คืออยู่ใจกลางเมืองดูไบเลยทีเดียว เป็นโซนของเมืองที่ดีมากๆเลยครับผม คือติดกับห้างติดกับทุกสิ่งทุกอย่างเลย รวมถึงวิวก็สวยด้วย ห้องก็โอเคด้วยครับผม แม้ว่าจะเป็นโรงแรมเล็กๆก็ตาม และแน่นอนว่าอย่างที่ทุกคนได้พอจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าที่นั่นเขาไม่ได้มีความเชื่อเหมือนทางบ้านเราที่แบบจะต้องมีศาลเจ้าที่หรือว่าแบบจะต้องมีเจ้าที่หรืออะไรอย่างนี้ คอยปกป้องสถานที่ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าจะไม่มีศาลเจ้าที่ที่นั่น ตอนนั้นเป็นเวลาช่วงประมาณ แปดถึงเก้าโมงเช้านะครับผม ในช่วงที่น้องๆเขากำลังปรับตัวกันอยู่นะครับผม หลังจากที่แบบว่าลงเครื่องแล้วก็เจ็ตแลกกันอะไรประมาณนี้ ก็เลยเป็นช่วงเช้าที่แบบว่าน้องสาวของผมยังไม่ตื่นดี แต่ว่าแฟนของเขาได้ออกไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ โดยที่ม่านในห้องถูกปิดมิดก็คือมืดสนิทนะครับผม น้องเขารู้สึกตัวว่ามีใครมานั่งอยู่ข้างๆครับผม เป็นผู้หญิงนะครับผม ชาวอิสลาม ใส่ฮิญาบ ปิดเหลือแค่ตานะครับผม แล้วก็รวมถึงตรงตาก็จะมีตะข่ายกั้นอีกชั้นหนึ่งด้วยทุกคน นั่นแปลว่าผู้หญิงคนนี้นั้นเขาเป็นชาวอิสลามที่เคร่งมากๆเลยทีเดียวนะครับผม เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าจะมีหลายแบบเนาะ การใส่ฮิญาบใช่ไหม ก็จะมีแบบปิดแค่ตา แต่ว่าก็เปิดไว้ แต่ว่าอันนี้คือตรงตาที่เขาเปิดไว้ก็คือมีผ้าที่เป็นเสมือนมุ้งลวดกั้นไว้อีกทีนึงด้วยทุกคน บอกเลยว่าเคร่งมากๆเลยนะครับผมสำหรับผู้หญิงคนนี้ เอาละครับ ตอนแรกเขาก็นั่งเฉยๆ แล้วเหมือนน้องพอรู้สึกตัว น้องเขาก็หันไปข้างๆ แล้วเห็นผู้หญิงคนนี้ที่ตอนแรกนั่งคุกเข่าอยู่ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนท่าลุกขึ้นมาเหมือนจะมาหาเขา น้องผมก็ตกใจมาก แล้วก็พยายามที่จะ รวบรวมสติทั้งหมดแล้วก็ด่าออกไป ถ้อยคำค่อนข้างรุนแรงนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่าเข้าใจนะครับคนที่ถูกผีอำอ่ะอืมถ้าใครที่เคยถูกผีอำอย่างเงี้ยหรือตัวผมมันจะเข้าใจดีว่าเราจะไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายตามใจชอบได้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอารมณ์ที่อึดอัดมากๆเลยแล้วน้องผมเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวผีมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอารมณ์ อึดอัดหงุดหงิด บวกกับอารมณ์กลัวมันจะกลายเป็นอารมณ์ที่แบบเครียดแค้นระเบิดออกมาได้นะครับในบางที แล้วผมก็ตะโกนออกไปเลยทันที ว่าแบบแต่ว่าประมาณนี้จากนั้นก็เลยหลุดออกมาเลยครับผมก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นเขาจะเข้ามาประชิดตัวนะครับซึ่งจริงๆแล้วตอนนั้นก็นั่งอยู่ใกล้มากๆเลยเท่าที่ น้องเขาเล่านะครับผมแล้วก็หลังจากวันนั้น น้องสาวของผมไม่เคย นอนโดยการปิดม่านอีกเลยนะครับ <laughs> ก็คือเปิดม่านเอาไว้เลยแล้วก็รวมถึงเปิดไฟไว้ด้วยก็คือไม่นอนในความมืดอีกต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าหลังจากวันนั้นก็ไม่ได้เจออะไรอีกแล้วแล้วก็รวมถึงจากวันนั้น น้องสาวของผมและแฟนเขาก็ได้มาเล่าเพิ่มเติมอีกว่าเมื่อตอนเย็นที่แฟนของเขาก็ได้กลับมาจากที่ทำงานนะครับผม เขาก็เลยเอาสร้อยหิน Black Tourmaline ที่ผมให้ไปอ่ะแล้วก็รวมถึงได้ลงสเปลอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อป้องกัน น้องๆเขาจากสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้ เอามาแขวนไว้ที่หน้าประตูห้องตรงกลอนประตูนะครับผมมาแขวนไว้ที่หน้าประตูห้องนอนเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งก็จากนั้นเขาก็ไม่เจออะไรกันอีกเลยรวมไปถึงน้องสาวผมได้มาเล่าเพิ่มเติมอีกด้วยว่าก่อนที่เขาจะเจอผู้หญิงคนนี้ ก่อนที่เขาจะหันไปเห็นผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ข้างๆเตียง น้องเขาได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงผู้หญิงซึ่งผม คาดว่าน่าจะเป็นบรรพชนของเขานะครับผมอาจจะเป็นปู่ย่าตายายมาเตือนเขาว่า เดี๋ยวจะมีผู้หญิงอิสลามมาหานะ และหลังจากที่เสียงนี้พูดจบนะครับผมตามที่น้องเขาเล่า ไม่เกินแบบไม่กี่วิเท่านั้นเองผู้หญิงคนนี้ก็ปรากฏขึ้นเลยทันที ก็นับได้ว่าเป็นการเตือนที่ค่อนข้างกระชั้นชิดสุดๆไปเลยนะครับทุกคน ประมาณนั้นล่ะครับผม ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นดีนะทุกคนนะการที่ได้เจอผีต่างประเทศใครที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ที่เคยเจอผีต่างประเทศมาคอมเมนต์กันได้นะทุกคนนะผมก็มีประสบการณ์ที่เจอผีต่างประเทศอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้จะมา เล่าให้ฟังในคราวหน้านะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน